เป็น YouTube ค่ะ พอดี search เข้าไปหารถ XL7 ดูไปเรื่อยๆก็มีเซลล์กิ๊กโผล่ขึ้นมา เป็นคลิปวิดีโออะค่ะ ก็ของแถมเยอะมากค่ะ หลังคาสีดำ
ก็มีหลังคาดำ
ทำสี
ก็ ทำสีหลังคาสีดำค่ะ ก็
ก็
ได้ค่ะ
สเกิร์ตรอบคัน
มีแถบ หน้าเหรอ
เบาะหนัง
อ่า
เบาะหนังดำด้ายแดงค่ะ
อ่า
สวยมากค่ะ
ประตูท้ายไฟฟ้าด้วยเนาะอันนี้เบาะหนังลูกค้าก็สามารถเลือกเองได้ใช่ไหมคะ
สวยค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
12เลยค่ะ
12โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
เกินคาดหวัง สวยเกินคาดหวัง
วันนี้เป็นยังไงบ้างมารับรถเห็นรถจริงๆแล้วถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากสวยมาก
ถูกใจมาก
ขอให้มีความสุขกับการใช้รถคันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณ
ค่
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ะ